คุณนุ่นคะทำไมใส่ชุดแบบนี้ล่ะคะ
วันนี้ฉันจะไปเป็นอาสาสมัครจิตอาสาเพื่อชุมชนไง
แต่เราก็บริจาคเงินทุกเดือนอยู่แล้วนี่คะไม่เห็นต้องไปทำเองเลย
ไอ้เธอเนี่ยไม่รู้อะไรได้ลงมือทำเองเนี่ยมันน่าภาคภูมิใจกว่าเยอะ
แล้วงานล่ะคะ
โอ้ยเรื่องงานน่ะไม่ต้องเป็นห่วงฉันเคลียร์ไว้หมดแล้วแล้วก็ห้ามบอกพี่ฉันนะ
เออ ฮัลโหลค่ะท่านประธาน เปล่าค่ะเปล่าคุณนุ่นไม่ได้ไปทำจิตอาสาเลยค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่ที่โต๊ะเลยค่ะ ค่ะยังไงเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ คุณนุ่นคะรอฉันด้วยค่ะ
คุณคะ ทิ้งขยะตรงนี้ไม่ได้นะคะ ถังขยะอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นี่เธอเป็นใครกล้ามาสอนฉัน
มันคือมารยาททางสังคมคุณก็ควรปฏิบัติตามนะคะ
นี่เป็นแค่คนเก็บขยะแท้ๆมากล้าด่าฉันได้ไง
คนเก็บขยะแล้วยังไงคะ คนที่ไม่รู้จักทำตามกฎของสังคมก็ไม่มีสิทธิ์มาว่าคนอื่นเหมือนกันขนาดเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเขายังรู้เลยค่ะว่าควรทิ้งขยะตรงไหนคุณเป็นผู้ใหญ่แท้ๆทำไมถึงไม่มีจิตสำนึกเลยล่ะคะ
นั่นสิครับ โตแล้วก็หัดคิดให้ได้มั่งนะครับ
นี่พวกแกกล้าด่าฉันเหรอ ได้
หยุดนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไอ้สองคนนี้อะสิเป็นแค่คนเก็บขยะแท้ๆแต่กล้ามาสั่งสอนฉัน
อ้าว นึกว่าใคร
นี่มันยีนุ่นแฟนเก่าพี่นี่
นี่นุ่น ตั้งแต่เลิกกับฉันไปเนี่ย ชีวิตเธอตกต่ำขึ้นเยอะเลยนะ อย่าบอกนะว่า โดนไล่ออกจากที่ทำงานมา
ก็คงจะแบบนั้นแหละพี่เฟิร์สดูจากสภาพแล้วเนี่ย จากพนักงานกลายเป็นคนเก็บขยะข้างถนนน่ะ เฮ้ยแหวะ กลิ่นเหม็นเนี่ยคงมาจากตัวเธอสินะ อีทนไปได้ไงอะอยู่กับขยะเน่าๆแบบเนี้ย
ก็อย่างว่าแหละคงทำอะไรไม่เป็นแล้ว งานนี้ก็เหมาะกับเธอแล้วแหละ
นี่ทำอะไรของนายเนี่ย
เปล่า ไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย เธอเป็นคนเก็บขยะอยู่แล้วนี่ ก็เก็บขยะชิ้นนั้นไปด้วย
แต่ฉันไม่ได้เป็นคนทิ้งทำไมฉันต้องเก็บด้วย
แต่นี่มันหน้าที่ของเธอนะ รีบทำเขาสิ
ใช่จะไม่ยอมทำตามหน้าที่ของเธองั้นเหรอ
ก้มลงไปสิ
โอ๊ย ฉันก็กำลังทำอยู่นี่ไง
ฉันก็แค่บอกว่าควรเก็บยังไง ก้มลงไปเก็บสิ
มองอะไรอยู่อ่ะรีบเก็บซะสิ
โอ๊ยนี่เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เปล่านะฉันยังไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย
ปล่อยนะฉันเจ็บนะ
หยุดเถอะครับ เลิกแกล้งกันสักทีถ้าไม่งั้นนะผมจะแจ้งตำรวจ
นี่นายอย่าไปคิดมากสิ คนรู้จักก็แค่หยอกล้อกันเอง นายไม่เกี่ยวเนี่ยออกไปได้แล้ว งั้นเอาอย่างนี้ ในฐานะที่เราเป็นคนคุ้นเคยกันเนี่ยเดี๋ยวฉันฝากงานให้เธอจะได้ไม่ต้องมาเก็บขยะพวกนี้อีก เธอรู้จักบริษัท JPC Group ไหม พอดีว่าฉันรู้จักกับฝ่ายบุคคลที่นั่นน่ะเดี๋ยวฉันจะฝากงานให้
ถ้าเธอสนใจเนี่ยพรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาสมัครงานด้วยล่ะ
ให้ฉันจัดการสามคนนั้นเลยไหมคะ
ไม่ต้อง แต่เดี๋ยวเธอเนี่ยช่วยเตรียมใบสมัครงานให้ฉันด้วยนะ
อะไรนะคะคุณนุ่น
โอ๊ย นี่พี่ลากฉันมาทำไมเนี่ย
นี่แกมาทำอะไรที่นี่
เออคือว่าฉัน
อ๋อ แกจะมาช่วยฉันใช่ไหม ก็มาช่วยฉันสืบไงว่าพนักงานคนไหนเนี่ยที่ชอบสร้างปัญหา
อ๋อ ใช่พี่ถูกต้องเลย
เออ งั้นดีเลย ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมฝ่ายบุคคลถึงแจ้งว่าพนักงานเนี่ยลาออกเดือนละหลายสิบคน
ฮะ ลาออกเดือนละหลายสิบคนเลยเหรอพี่
ใช่ งั้นฉันฝากแกช่วยสืบให้หน่อยนะว่าใครเป็นตัวการ
ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะฉันมาสมัครงานค่ะ นี่คุณ
ตกใจอะไรเหรอ นี่คนสวยนะ ไม่ใช่ผี
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
ก็ฉันทำงานที่นี่ไง ไม่เห็นเหรอ แต่สุดท้ายเธอก็มาจริงๆจนได้นะ กระจอกจริงๆเลยอะ
ฉันต้องการติดต่อกับแผนกฝ่ายบุคคล
ฉันนี่แหละฝ่ายบุคคล
อะไรนะ
เธอมาสมัครงานไม่ใช่เหรอเอาเอกสารมาดูหน่อยสิ อุ๊ย sorry นะ ยืนบื้อทำไมวะ เก็บสิ เป็นเด็กดีมาก
โอ้เชื่อฟังกว่าหมาที่บ้านฉันอีกอะ
ก้อย เอาน้ำกันมาหน่อยสิ
ได้
เฮ้ยนี่พวกเธอจะทำอะไรปล่อยฉันนะ นี่พวกเธอเป็นบ้าอะไรกันอะทำไมถึงชอบกลั่นแกล้งคนอื่นเขาอยู่เรื่อยเลย
แกล้งเหรอ อุ้ยฉันไปแกล้งเธอตอนไหนอะก้อย ฉันไปแกล้งเขาตอนไหนเหรอ
แบบนี้มันไม่ถือว่าแกล้งปะก็แค่ล้อเล่นหยอกๆอ่ะ <laughs> ถ้ารับไม่ได้อะก็ใส่หัวกลับบ้านไปไป
อุ๊ย โกรธเหรอ
เฮ้ยน่าจะโกรธจริงๆอ่ะดูสิน้ำลายจะฟูมปากอยู่แล้วอ่ะ
คิดจะทำอะไรแฟนฉัน ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเลยนะ
นายควรถามแฟนนายมากกว่าไหมว่าทำอะไรไว้กับฉัน
เตยเขาเป็นฝ่ายบุคคล เขาก็แค่ทดสอบคนที่สมัครมาเป็นพนักงานก็แค่นั้นเอง
ฉันเพิ่งรู้นะว่าที่เนี่ย เขาทำกับคนสมัครงานกันแบบนี้
ใช่ แล้วจะทำไมล่ะ ถ้าเธอไม่อยากได้งานเนี่ย กลับไปก็ได้นะ
ไม่ ฉันอยากทำงานที่นี่ จะมีแบบทดสอบหรือบทสัมภาษณ์อะไรอีกไหม
เก็บซะ
นี่ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ก็เธอเป็นคนมาสัมภาษณ์งาน เธอก็ต้องทำตามคำสั่งของฉัน เพราะหน้าที่เดียวที่เธอทำได้ที่นี่ ก็คือแม่บ้าน
จะคิดมากทำไมอ่ะ ปกติงานของเธอเนี่ยก็เป็นคนเก็บขยะอยู่แล้วนี่
ได้ไม้กวาดอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยว ใช้มือเก็บ
ทำจริงด้วยอ่ะ
เออ ดูดิ
หยุดนะ นี่พวกคุณกำลังทำอะไรกัน
ท่านประธาน
ท่านประธาน
อ๋อ เปล่านะคะ พวกเราก็แค่เอ่อสัมภาษณ์พนักงานใหม่อะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ นุ่นบอกท่านประธานไปสิ
ใช่ค่ะ เป็นแค่การสัมภาษณ์งาน แต่เป็นการสัมภาษณ์งานที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยค่ะพี่วิกกี้
พี่
ตกใจเหรอ ที่ฉันเนี่ยเป็นน้องสาวของท่านประธาน
เงียบกันทำไมล่ะ เมื่อกี้ยังปากเก่งอยู่เลยไม่ใช่หรอ
ฉันขอโทษนะคะ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ใช่ นุ่นทำไมเธอไม่เคยบอกเลยอะว่าเธอเป็นน้องสาวของท่านประธานอะ
ฉันก็แค่อยากเจอความรักที่จริงใจ โดยที่ไม่หวังผลประโยชน์จากฉัน
ฉันต้องขอโทษเธอจริงๆนะ
ฉันด้วย
ได้ ฉันให้อภัยพวกเธอก็ได้ แต่พวกเธอต้องทำตามคำสั่งของฉัน
ได้สิ พวกเราขอโทษ พวกเราจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว นี่นุ่นยังไม่พอใจอีกเหรอ พวกฉันคุกเข่ามาสามชั่วโมงแล้วนะ อย่างน้อยก็เห็นแก่ความรักที่ฉันมีให้เธอหน่อยนะ
คุณรักน้องสาวของฉันเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเนี่ยรักนุ่นมาโดยตลอด ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ ผมก็แค่หลงผิดที่ไปคบกับยายเตยครับ นุ่นเรากลับมาคบกันเถอะนะ
นี่พี่เฟิร์สทำไมแกถึงพูดแบบนั้นล่ะ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ใช่พี่เฟิร์สแต่บอกว่าจะเลิกกับไอ้เตยแล้วมาคบกับฉันไงทำไมไปบอกรักยายนุ่นน่ะ
ว่าไงนะพี่เฟิร์ส นี่พี่แอบไปคบกับยายหมูอ้วนลับหลังฉันงั้นเหรอฮะ
นี่แกไม่รู้อะไร เทรนสาว plus size กำลังจะมาเว้ย โอ้โหทำไมเป็นคนแบบนี้ไป
ถังน้ำมาแล้วค่ะ
สาดเลย
หยุดกัดกันมันมาได้แล้วเต้
พอพอ พอได้ละ ฉันพอใจละ ฉันให้อภัยพวกเธอ
แปลว่าฉันจะได้กลับไปทำงานแล้วใช่ไหม
ใครว่าล่ะ น้องฉันให้อภัย แต่ฉันเนี่ยไล่พวกคุณสามคนออก
ฉันไปย้อนดูสาเหตุที่พนักงานลาออกกันแล้ว มันเป็นเพราะพวกคุณไงล่ะ
และอย่าหวังว่าไปสมัครงานที่ไหนจะมีคนรับนะ เพราะว่าชื่อพวกคุณสามคนเนี่ยติดแบ็คลิสต์ไว้เรียบร้อยแล้ว ไปกันเถอะ
ไอ้ปะ
เฮ้ย เฮ้ย แบบนี้ฉันก็โดนสาดน้ำฟรีสิเนี่ย
แกเลย
โอ้ย
พวกแกก็มัน
หยุดดิ โอ้ย